แล้วครับพี่น้อง
โอ
โอ้
้ยเส้นควนเจ้าคือหมานแท้
เอาละครับพี่น้องเอ้ย
ติดหัวเลยบ่ เส้นควนหลังหนึ่งข่อยใส่ไป
เอาถึงแล้วครับพี่น้องเอ้ย
ฮะ เอา
ถึงแล้วพี่น้อง
เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้ตีหัวอยู่เลยครับ
เสร็จอีกแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับนัดอีสานมนุษยศาสตร์ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสกูทุกคนครับพี่น้องมื้อนี้ได้มาหากินย่ำคืนอีกแล้วครับพี่น้องครับ มาดักหนูครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปหายามหนูครับพี่น้องครับกับอ่าวปีอีสานมนุษยศาสตร์เป็นไดอ่าวคือบ่มื้อนี้
เอาสวัสดีครับสวัสดีเอาส่งคือดอกมื้อนี้ส่งคืออยู่ สิมาลองเบิ่งหมกเว้นกันกลได้หลายตัวเติบอยู่ดอก สิเล่นลองเบิ่งใส่เบิ่งบ่เนี่ย
มาใส่เบิ่งเนาะมื้อนี้เนาะ
ทั้งหนาวก็หนาวจังสิได้จักน้ำบ่มันหนาวโพด
เอาพี่น้องรุ่นซอยกันครับสิได้บ่ได้หมานบ่หมานมื้อนี้ก็ได้ครับ โอ้บรรยากาศดีดีพี่น้องครับมันควันไฟเอาเขากีเมื่อกี้เชิญควัน สวัสดีพี่น้องในเชิญควัน
สวัสดีครับ
เชิญควันอีสานมนุษยศาสตร์มื้อนี้พาพี่น้องไปลุยกันบ่
ไปลุยนะครับนี่
โอ้
ถุง
สงสัยหนูนะ
ใส่หนูครับ อันค่ำก็อยู่ในนี่แหละครับ
เตรียมพร้อมแล้วเนาะ
จำพร้อมแล้ว
เอามันใจแล้วคือไปไป
โอ้ ไปเลยบ่เอามานี่
ไปเลยครับ
ไปครับพี่น้องครับเฮายาวครับพี่น้องครับ
มาเลยครับ ตามมาเลยครับ
แตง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 
เขา
เก็บป้อมแล้ว
ความหาแต่
ห่วงจัง ไปแล้วครับพี่น้องครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับเบิ่งกันไปยาวๆครับมื้อนี้หมานบ่หมานครับพี่น้อง
คิดฮอดเจ้าหลายหลาย
ในเส้นควนดักไปขั้นใด
นี่แหละครับพี่น้องไปเลยนะครับ ไม่ไหวมั้งครับ ไม่ไหวครับ
โอ้หลายหม่องหลายบ่อนเนาะ
ครับ
ไปครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมายามยามมื้อคืนครับพี่น้อง
พอแล้วครับพี่น้อง
หอดไปหอดไป
พอแล้วครับพี่น้อง
เป็นไดเส้นควนคือบ่
หลังแรกครับ พี่น้อง บ่คือครับพี่น้องเอ้ย
หลังแรกบ่แหกหมานเล่นบ่เส้นควน
บ่ครับพี่น้องโอ้ มือท่านหรอครับพี่น้อง
โอ้นี่ครับพี่น้องครับ พี่น้องเห็นบ่ครับกับ ใส่กับอีแป้งกับเหล็กคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ เส้นควนเป็นไดหนูบ่ทันออกบ่
ท่านหรอครับพี่น้องหลังที่สองครับ
หลังที่สองพี่น้องครับ
บ่ถือคือก็พี่น้องหนูบ่ท่านหรอครับ
ถือว่าเส้นควน
บ่ถือครับ
บ่ถือกันบ่ เอาครับไปเบิ่งสองหลังนั่นพี่น้องผมห่างไปปะทะประชัน เพ่งดาบกันกับเซียนควนครับนี่หลังนี่เซียนควนห่างเนาะ
ครับพี่น้อง
ถือว่า
ว่าถือครับพี่น้อง
เบิ่งของข่อยห่างดูเซียนควนนี่หลังนี่เรียบร้อยวะ
อันนี้ก็ว่าถือครับพี่น้อง
โอ้พี่น้องเอ้ยหนูบ่ครับพี่น้องครับ
นี่ว่าท่านหรอครับ เดี๋ยวเบิ่งบ่วงเลือดนะครับพี่น้อง ตำมาตำครับ
แสดงว่าบ่ทันได้ออก
บ่ตำครับพี่น้อง
โอ้พี่น้องครับลุ้นกันไปยาวๆครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้
เอาอย่างว่าแล้วนะครับพี่น้องไปเลยครับไปเลย ไปเลยครับไปเลย
เป็นไดเส้นควนหนูนี่เจ้าห่างไว้แส
มาวันนี้ครับพี่น้องอ๋อถือแล้วถือแล้วพี่น้องถือแล้วพี่น้องโอ้
โอ้เนี่ยห้อยเพียว
ถือแล้วถือแล้วครับพี่น้อง
โอ
โอ้
้ยเส้นควนเจ้าคือหมานแท้
เอาละครับพี่น้องไง
ติดหัวเลยบ่
โอ้ยติดหัวเลยนะครับ
ผู้ใดห่างหลังนี่
โอ้ยผมห่างไว้แล้วครับพี่น้อง
แม่นบ่บ่นผมบ่
โอ้ยผมห่างไว้หลังเดียวครับ
เอาละครับพี่น้องครับเถียงกันแล้วครับเอาให้พี่น้องเฮาเบิ่งคักๆกันดู
ผมห่างไว้หลังเดียวครับพี่น้อง
เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ
นี่ครับ
โอ้ยยกโชว์โอ้ยพี่น้องเอ้ย ถือเบิ่งหันเลยเนาะเซียนควนเนาะ
ถือหันแล้วครับ
เอาแล้วครับพี่น้องหมานแล้วครับพี่น้องครับบัดนี้เฮา เอาได้หนึ่งตัวแล้วครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวผม แบบนอกแล้วครับ
ยำหม่องไม้เซียนควนยับใส่หม่องไม้ ไม่ใส่หม่องเก่าเลย ใส่หม่องเก่าเลยบ่นี่ใส่นี่ นี่เซียนเซียน เซียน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 
ใช่ทีครับพี่น้อง
ฮะ
ใช่ทีแล้วครับพี่น้อง
เอาละครับเซียนควนเรียกหม่องใส่แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง หนึ่งแต้มครับพี่น้อง เอานี่แนวไม้ไว้คือเก่า
โอ้คือนี้นะครับพี่น้อง
ได้แล้วแต้มหนึ่งหมานขนาดเลย
ครับพี่เกียรติ
โอ้ยถือกับอีแปงเซียนกวนจัดการนะ
หน่อย
นี่นะครับพี่น้องครับโอ้ยนี่ครับหาอยู่หากินไปครับพี่น้องวิถีอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ เป็นไงเอาปีอีสานมาศาสตร์เจ้าใส่ไปทางไหนเนี่ย
จำมองว่าอะไรวะ
พุ่นนะตั้งเทิงบุญนะเจ้าใส่ไหม
มองไงคนคือว่าคนนูผูก
หมดแล้วครับพี่น้องครับ
มันจะขังเครื่องครับพี่น้อง
ไปเฮา
ขั้นเทิงอยู่ที่ขั้นนี่
ครับขั้นนี้แหละครับ
ไปพี่น้องผมสิพามองพูนผมห่างครับพี่น้องครับ พาพี่น้องไปลุ่นเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวเต้เงี้ยกันไหมครับพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องครับ มาหอดแล้วพี่น้องผมใส่ไว้นี่แหละพี่น้องสามหลังครับพี่น้องครับ เป็นไงเซียน
ก็ถือว่าพี่น้อง
แสดงว่าบ่ออกเลยเนาะ
โอ้โห
นี่ครับพี่น้องไม้ ไว้ครับพี่น้องครับ หลังแรกผ่านไปครับพี่น้องครับผมใส่ไปต้นดูหน่อยนี่ครับพี่น้องครับ เป็นไงเซียนควน
นี่ก็บ่ออกครับพี่น้อง
บ่ไก่เล่นบ่
บ่ไก่
โอ้ย คือทางเต็มอยู่ เนาะ หลังนี้เด้เซียนควน
นี่ก็ว่าไก่ครับพี่น้อง
หลังนี้ก็บ่ไกลอีก อ๋อสร้างว่าเดี๋ยวเนาะพี่น้องครับไปพี่น้องเอาลุ้นกันยาวๆครับ
มันเคยก่อน
ข่อยไม่ละ นี่พี่หลังหนึ่งเซียนควน นี่ครับพี่น้องครับหลังหนึ่ง จำหม่องบ่ได้ว่าแล้ว พี่น้องเอ้ยผมจำหม่องบ่ได้ครับพี่น้องครับรุ่นสวยคำครับ เดี๋ยวบ่ยังบ่ เรียบร้อยบ่โอ้ยบ่ถือครับพี่น้องครับ แสดงว่าหนูบ่ทันออกครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเห็นแต่กลับครับพี่น้องครับ ไปเฮาไปรุ่นอีกครับพี่น้องครับ
ครับ เห็นหัวกูรู้ครับ
เนาะเมื่อกี้เนาะเนี่ยเส้นควนหลังหนึ่งข่อยใส่ไป
อ๋อถึงแล้วครับพี่น้องเอ้ย
ฮะ โอ้
ถึงแล้ว
โอ้
พี่น้อง
เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้ตีหัวอยู่เลยครับ
เสร็จอีกแล้วครับพี่น้องครับเป็นไงข่อยใส่ ได้คือกันละเซียนควน
ไออ่อนซ้อนเลยครับ
ยกให้พี่น้องเฮาเบิ่งก็ดูเซียน
แข็งกือดื้อเลยครับ
โอ้พี่น้อง เสร็จอีกแล้วครับพี่น้องครับถือว่าหมานแล้วเนาะเซียนควนเนาะเฮามื้อนี้เนาะ
นะครับ
เดี๋ยวข่อยไปเลาะฟังนั่นก่อนเด้อเซียนควนเด้อ อันหนูบ่ทันได้ใส่ถุงปุ๋ยได้โยนไว้ข้างๆ ครับพี่น้องครับผมใส่ไว้อีกหลังหนึ่งครับพี่น้องทางนี้ครับ ผมวานผมใส่ไว้นั่นพี่น้องเห็นบ่ไม้ ขาวๆครับพี่น้องครับ เอาคือใส่ไว้ซื่อนี่พี่น้อง ไปใส่น้อบัดนี้น้อครับ โอ้นี่พี่น้องกลับ โอ้ถึงแล้วครับพี่น้องครับ โอ้นี่พี่น้องหนูหน่อยนาโน่ครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับสู่ทุกคนครับนี่ อุ้ย เสียนควน นี่ตัวหนึ่งเสียนควนนี่ครับถึงแล้วครับ เอาเสียน
ถือแล้วพี่น้องเอ้ย
ยังมาถืออยู่เนาะ
โอ้ถึงท่านตายครับพี่น้องเอ้ย หาดินแนวๆอยู่ครับพี่น้อง คุณ กัดหอดอัน นี้ครับพี่น้อง
เอ้ยสิกัดมือเด้ล่ะ เอาครับพี่น้องครับ ให้เสียงควนเราปลดกลับก่อนพี่น้องปลดหนูออกจากกลับก่อนครับ สามเลยเนาะเสียนเนาะ
ไปใส่ไว้ได้ครับพี่น้อง หลังหักครับ
เบิดซิดเลียนเล่นบ่
คิดเรียนครับ
โอ
พี่น้อง้ รุ่นนี้นี่ บ่ต่ำกว่า10เด้อครับพี่น้อง
เมียนหลายหนูรุ่นนี้ ไปครับพี่น้องผมสิพาพี่น้องไปยามอีกครับให้เซียนควนเราใส่ถาครับ เซียนควนจะใส่ถาเด้อ ไปพาพี่น้องไปเลาะก่อน นี่พี่น้องผมเห็นไม้แล้วครับผมไม้ไว้นี่หลังนึงครับพี่น้องครับ ลุ้นน้ำกันพี่น้องได้บ่ได้ครับ ชึก ถือบ่น้อนี่เนาะ โอ้พี่น้องบ่ถือครับพี่น้องครับ หลังนี้บ่ถือครับพี่น้อง อยู่ในครับ ไปครับลุ้นกันไปยาวๆครับพี่น้องครับ อ่านไปเรื่อยๆพี่น้อง อ๋อผมวานผมใส่ไว้หลายหลังอยู่เด้ครับพี่น้องครับ ผมก็ลืมครับพี่น้องยามมื้อคืนเนาะ เป็นมืดๆโอ้พุ่นอยู่ฝั่งพุ่นครับพี่น้องครับ ฝั่งพุ่นครับ ไปเบิ่งฝั่งพุ่นเฮาพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับบ่ถือครับข้ามมาฝั่งนี้แล้วครับ แสดงว่าหนูบ่ทันได้ออกครับควายนี่ ไปเฮาพี่น้องเฮาลุ้นกันไปเรื่อยครับเบิ่งกันไปยาวๆครับฝากกดติดตามเนี่ยเด้อครับพี่น้องครับอีสานบนศาสตร์ครับ ฮะ ถึกแล้วบ่
ทีเดียวครับพี่น้อง
โอ้พี่น้องครับได้แล้วครับตัวหนึงครับ
ได้อยู่แต่ว่าตัวน้อย
โอ
ตัว้น้อยๆครับพี่น้อง
เส้นควนให้
ๆตัวบ่ใหญ่ตัวบ่ใหญ่
เฮาเบิ่งครับโอ้
ครับ
นี่
โอ้ย รุ่นนี้บ่ต่ำกว่า10เด้อครับนี่
เดี๋ยวพี่น้องเฮาค่อยไปนับแต้มครับมันไปฮอดรถฮอดลาเฮาแล้วเนาะ ไปพี่น้องเฮาลุ้นอีกครับพี่น้องครับ
เอาห้ามมาเตะห้ามมาเตะต้น เป็นแผนไหมมาที่นี่
อันนี้หลังหนึ่งยำไปทางนั้น
เอา ไป เดี๋ยวคนอยู่ใส่แน่แล้วทั้งในหลังแต่ว่าห้ามทั้งเด็กทางอยู่ เสียงดังตับยุ่งหนูตัวนี้ก็สิ น้ำ
ครับพี่น้องครับนับศพครับพี่น้องยำเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เซียนควนเรากำลังนับศพอยู่ครับ
มีหอดลูกเกียบไปหอดลูกใหญ่บ่
เดี๋ยวเซียนควนมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งก็ดูได้จักตัว
ห้อนขาแล้วครับพี่น้อง
มีหอดแม่ไปหอดลูก มีหอดลูกไปหาลูกเจี๊ยบ
ครับ
มันบ่ค่อยมันดอกมาหาอยู่หากินก็เลย
ไอ้เซียนควนไหน
มีทำใดกินทำนั่น สะพังโควิดมันละลาย
ครับพี่น้อง
เอามันหนูยังนั่นเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ตัวครับพี่น้อง
เอาถือว่าหมันอยู่ดอกเนาะ
ตัวนี้นี่เจ็บกว่าหมูนะครับพี่น้อง นี่ครับ
มีพันหน่อยพันใหญ่พันกลาง
ครับ
ถือว่าหมันอยู่ครับพี่น้องครับ
มีหอดลูกเจี๊ยบ
ครับ
โอ้เอาละแม่
มาหาหนูกัน
ถือว่าได้อยู่เนาะ
ได้ก็แล้วครับพี่น้อง ครับ
โอ้ยกให้พี่น้องมันก็ดูเซียนเอาละครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ถือว่ามันแล้วครับ
5 ตัวครับ พี่น้อง
ไปไหนเฮาเข้าบ้านนี่เนาะ
โอ้ยจะเพิ่มเขาแล้วครับ
ดี
อีกจักรอบวะครับพี่น้อง
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ